เราต้องแยกให้ออกระหว่างคำสองคำค่ะ นั่นคือคำว่า positive thinking ที่แปลว่าคิดบวก กับอีกคำหนึ่งที่อันตรายมากๆ นั่นคือ toxic positive หรือความคิดบวกที่มันเป็นพิษค่ะ
Everyday Charisma.
มันจะมีอยู่ยุคนึงค่ะ ที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนคำคม life quote หรือ quote ต่างๆ เนี่ย มันก็จะพาให้เราเนี่ยคิดบวกตลอดเวลา ต้องบวก ต้องดี เป็นไปได้ ลุย ทำได้ เชื่อมั่น เจอไหม น้ำเนี่ยก็เจอ และจะบอกว่าน้ำเองนะคะ ก็ชอบให้คนคิดบวก ชอบมากเลยไอ้แคปชั่น good vibe only เนี่ยนะคะ ก็คือใช้บ่อยนะ ใช้บ่อย ถามว่าเฮ้ยแล้วจริงๆ มันมีปัญหาอะไรอ่ะ คิดบวกมันก็ดีค่ะ แต่เราต้องแยกให้ออกระหว่างคำสองคำค่ะ นั่นคือคำว่า positive thinking ที่แปลว่าคิดบวก กับอีกคำหนึ่งที่อันตรายมากๆ นั่นคือ toxic positive หรือความคิดบวกที่มันเป็นพิษค่ะ เรามาเข้าใจความหมายของคำนี้ก่อนนะคะ น้ำต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะการคิดบวกอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่ามันทำให้เราอะค่ะมองโลกในอีกมุมนึงในทุกๆวันอ่ะน้ำเข้าใจ มันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบทุกคน เราก็จะต้องเจอความแย่ยมแบบช้ำแฉะอะไรต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจบ้างอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นคนคิดลบ โอ้โห เราจะลงไปอยู่ในหลุม เราจะรู้สึกว่ามันดิ่ง มันจะไม่มีอะไรดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถคิดบวกได้ เป็น positive thinking นะคะ มันคือการที่เราอ่ะเห็นความเป็นจริงแหละว่าเรื่องอ่ะมันแย่นะ แต่มันมีบางมุมไหมอ่ะที่เราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้ หรือมันก็มีเรื่องดีๆในเรื่องแย่ๆนะ อันเนี้ยคือการคิดบวก และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคิดบวกนะคะ มันจะสามารถทำให้เราอ่ะเป็นคนที่มีสภาวะจิตที่ดี เป็นคนมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็เป็นคนยิ้มได้เมื่อภัยมา <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ การคิดบวกเนี่ยมันเริ่มฝืนมากเกินไป หรือแบบเราโดนสภาวะแวดล้อมที่แบบ เข้ามาถาโถมว่าคิดบวกสิคิดบวกสิอย่าคิดลบสิอย่าคิดลบสิเอ้ยมันเรื่องจิ๊บจอยหน้ามันเรื่องจิ๊บจอยนะคะแบบเนี้ยนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเราจะแก้ปัญหาด้วยการคิดบวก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 แบบเนี้ยนะคะคือร่างกายคือต้องการจะบวกจะตายอ่ะแต่ใจยังต้องรู้สึกว่าต้องคิดบวกตลอดเวลาอันเนี้ยมันจะเริ่ม toxic ค่ะซึ่งมันก็เริ่มมีคำที่ตามมาจาก positive thinking เนี่ยก็คือคำว่า toxic positive ถามว่าแล้วจริงๆ toxic positive คืออะไรก็คือเราอ่ะพยายามที่จะคิดบวกมากเกินไปและคิดว่าไอ้การคิดบวกอ่ะมันจะช่วยแก้ปัญหาทั้งปวงทั้งที่จริงๆแล้วอะค่ะในใจเราอ่ะเป็นแผลเวอะหวะเลยอ่ะแล้วก็พยายามที่เหมือนแบบช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดอ่ะไอ้ใบบัวนั้นอ่ะเรียกว่างั้นเราอ่ะมองบวกดีไหม ซึ่งมันไม่ค่อย healthy ในระยะยาวแล้วกันนะคะซึ่งไอ้การที่เราพยายามคิดบวกนั่นน่ะแต่ในใจเรามันฝืนน่ะมันจะยิ่งทำให้เราอ่ะรู้สึกว่ากดดันมากเกินไปค่ะมันจะเป็นการกดดันตัวเองไม่ยอมรับความจริงแล้วก็จะเกิดความเครียดระยะยาวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ากลุ่มอาการแบบไหนที่มันสื่อว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะกำลัง Toxic Positive อยู่ก็ได้ นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะมันมีสัญญาณที่สังเกตได้ประมาณนี้นั่นคืออย่างแรกค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราคิดบวกแล้วเรา happy อันนั้นดีนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะคุณต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆนะคะต้องเจอกับเรื่องราวที่มันแย่ๆแล้วแล้วคุณขอไม่พูดถึงดีกว่าขอไม่รับรู้ดีกว่าขอผ่านปัญหานั้นไปเลยดีกว่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณพยายามไปซุกปัญหาไว้ใต้พรมแล้วก็พูดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆก็คือถ้าเกิดเปิดพรมมาที่คืออุ้ยฝุ่นแบบอะไรตลบเลยอ่ะอันเนี้ยไม่โอเคนะคะอันที่สองค่ะก็คือพยายามซ่อนทุกอย่างใต้คำพูดที่ว่าทุกอย่างอ่ะโอเคนะโอเคจ้าสมมติว่าลูกน้องทำผิดมาโอเคจ้าแฟนทำอะไรที่ไม่ดีก็โอเคเฮ้ยมันโอเคมันโอเคเดี๋ยวเราพยายามปรับความคิดเราเองแหละไม่เป็นไรหรอกเขาก็คงมีเหตุผลของเขาเดี๋ยวเราปรับความคิดเราเอง อย่าซ่อนทุกอย่างในคำคำนี้นะคะและ เป็นคนที่ ชอบพูดคำว่าไม่ไหวบอกไหวไอ้คำว่าไม่ไหวบอกไหวเนี่ยมันก็ดีนะในภาวะบางภาวะที่เรารู้สึกเหนื่อยแล้วเราต้องแบบใช้แรงอีกแรงนึงในการแบบฮึดสู้อะแต่ถ้าเกิดเจอสถานการณ์อะไรแล้วคุณพูดแต่ว่าไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวอีกสักพักหนึ่งไปโน่นค่ะเจอกันน้ำเกลือโรงพยาบาล สุดท้ายก็เป็น หลังจากไม่ไหวบอกไหวบ่อยๆนะมันจะกลายเป็นเลยว่าจุดจบสายแข็งนะคะน้ำเห็นแทงท่อน้ำเกลือกันซึ่งกระหน่ำมากเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมันต้อง balance มันต้อง balance นะและสุดท้ายค่ะก็คือเราอ่ะอาจจะมีภาวะชอบไปต่อว่าหรือชอบไปมองคนที่คิดลบเนี่ยในแง่ไม่ดีอย่างเช่นเนี่ยคนนั้นเป็นคนคิดลบมากเลยเนี่ยเว้ยคนนี้ทำไมแบบชอบไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้คือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการแบบคนที่ไม่คิดบวกอ่ะหรือคนที่ทำไมเขามีเรื่องอะไรแล้วเขาไม่สามารถจะปรับมาเป็นมุมบวกได้แบบเราในทุกๆเรื่องอ่ะเราจะไปรู้สึกว่าเขาผิดหรือเขาไม่ดีแบบนี้ค่ะน้ำเข้าใจนะว่าการคิดลบอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีหรอกแต่การที่เราไปมองทุกคนว่าไอ้คนที่ไม่คิดบวกเนี่ยผิดต้องมาคิดบวกแบบนี้สิถึงจะ happy ต้องแบบมี stay happy all day all night เท่านั้นอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราแบบเสพอะไรที่มันเป็นสิ่งแบบบวกๆมากเกินไปแล้วสุดท้ายมันจะ toxic รู้ป่ะนะคะอย่างที่บอกมันจะกดดันมากเกินไปแล้วเอาจริงๆนะน้ำมามีเพื่อนหลายคนมากๆเลยค่ะที่เป็น life coach อ่ะชอบออกมาให้กำลังใจผู้คนซึ่งถามว่าดีไหมดีนะแต่พอเราอ่ะคุยกันหลังกล้องหรือว่าเรามาคุยกันในชีวิตจริงๆของ life coach positive life coach ต่างๆเนี่ยนะเขาก็มีปัญหาชีวิตนะทุกคนเขาก็มีสิ่งที่มันต้องแก้ไขแต่ถามว่าทำไมคนพวกนั้นนะคะถึงยังบอกว่าทุกคนควรจะ positive นั่นแปลว่า life coach เองหรือว่าคนเหล่านั้นน่ะ quote คำคมให้กำลังใจอ่ะมันคือการให้เราอะค่ะพยายามปรับมุมมองมากกว่าปรับมุมมองว่าเอ้ยจากเรื่องเนี้ยเราควรจะมองมุมไหนให้มันเป็นแบบเห็นแสงสว่างไปอุโมงค์ไม่ใช่มาจมดิ่งกับความทุกข์หรือว่าเราอ่ะบางคนนะก็จะเห็นว่าเนี่ยเพื่อนๆใน Facebook หรือว่าเพื่อนๆในโซเชียลต่างๆอะค่ะชอบขึ้นอะไรแต่เรื่องบวกๆอะเอาจริงยอมรับเลยน้ำก็เป็นอ่ะน้ำเป็นคนหนึ่งที่ถ้าคุณดูโซเชียลน้ำนะไม่ว่าจะช่องทางไหนค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เป็น วิดีโอเป็นภาพเป็นเสียงเป็นเรื่องเล่าน้ำเป็นคนไม่เคยลงเรื่องลบเลยเพราะว่าน้ำอะเลือกที่จะโฟกัสในเรื่องบวกแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่าในชีวิตน้ำไม่ได้แปลว่าไม่มีเรื่องลบนะคะมันก็มีบางวันที่น้ำแบบ รู้สึกว่านั่งร้องไห้ตลอดเวลาหรือรู้สึกแบบนอยแบบชีวิต เศร้าแท้ท้อแท้อย่างเงี้ยมีค่ะแต่น้ำแค่เลือกที่จะแก้ปัญหานั้นแล้วก็ถ้าอะไรที่มันออกไปสู่สาธารณชนอ่ะให้เป็นเรื่องที่มันบวกๆให้คนเสพคอนเทนต์เราอ่ะเขารู้สึก happy ดีกว่านะคะแต่ก็ย้ำจริงๆว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่มีเรื่องลบเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้แล้วจะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราจะคิดบวกมากเกินไปหรือเปล่านะคะ มันมีคำง่ายๆคำหนึ่งนะคะมันคือคำว่าไม่เป็นไร พวกเราเคยพูดคำนี้ป่ะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราโอเคเราโอเคเฮ้ยเราไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร คุณลองเช็คเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดคำว่าไม่เป็นไรอ่ะคุณไม่เป็นไรจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดคำนี้คุณพูดออกไปนะแล้วคุณกลับมารีเช็คกับตัวเองว่าโอเค ถ้าไม่เป็นไรแล้วอ่ะเราไม่เป็นไรจริงๆอันนั้นนะคะคือจบแล้วคุณสามารถที่จะไปมองบวกมอง positive อะไรก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณรู้สึกว่าเออว่ะ เป็นคือบอกคนอื่นว่าเป็นไรนะแต่ไอตัวจริงเนี่ยเป็นละคุณอาจจะต้องหาวิธีแก้ไขหรือหาวิธีระบายบางอย่างแล้วค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเริ่ม toxic ใช้คำว่าไม่เป็นไรอ่ะให้มันตรงความหมายถ้าใช้ผิดความหมายเมื่อไหร่อันนั้นนะคะคุณจะเริ่ม toxic กับตัวเองแล้วพอมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณใช้คำว่าไม่เป็นไรบ่อยๆไม่เป็นไรบ่อยๆนะสุดท้ายมันจะบึ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์นะคะแล้วมันจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะสามารถที่จะ เข้าใจอารมณ์ตัวเองที่มันแบบเป็นอารมณ์ลบหรือว่ามันเป็น negative energy ได้นะอย่างเช่นสมมติว่าพอมันเกิดอารมณ์ลบขึ้นปุ๊บเนี่ยการร้องไห้ค่ะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเรื่องหนึ่งคุณเชื่อไหมว่าน้ำเคยได้ยิน นักจิตวิทยานะคะเขาบอกว่าคนบางคนน่ะไม่ได้ถูกรับอนุญาตว่าเขาสามารถที่จะร้องไห้ได้เฮ้ยฟังแล้วมันเป็นคำที่โหดมากเลยนะอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะลูกผู้ชายเนี่ยจะถูกสอนว่า ลูกผู้ชายเนี่ยต้องเข้มแข็งอย่าร้องไห้ให้ใครเห็นเราต้องเป็นผู้นำเนี่ยหรอปะก็กลายเป็นว่าคุณผู้ชายที่รู้สึกว่าถึงความเป็นสุภาพบุรุษของตัวเองก็จะไม่ค่อยร้องไห้อ่ะซึ่งถามจริงผู้ชายร้องไห้ได้ป่ะโอ้โหผู้ชายก็มีต่อมน้ำตาฮัลโหลเขาก็ร้องไห้ได้เวลาเสียใจหรือว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าอ่ะ เราเป็นผู้หญิงแกร่งเราเป็นแบบหญิงสตรองเราจะต้องแบบทำตัวให้แบบดู happy ตลอดเวลา เป็นไปได้ไหมอะนะน้ำอยากจะบอกว่าจริงๆตัวน้ำเองอะน้ำเป็นคนร้องไห้ง่ายมากเลยนะ คือน้ำร้องไห้ได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะแบบสุขเศร้าเหงาเครียดอะไรก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะระบายออกมาด้วยน้ำตาเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยอยากจะยืนยันจริงๆว่าถ้าคุณยิ่งได้ระบายออกมายิ่งเป็นเรื่องที่แบบมันเครียดอะการร้องไห้บ้างอะค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอับอายอะไรเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราอายเราก็แค่อาจจะไปร้องไห้เงียบๆอย่างเช่นไปร้องไห้ในห้องน้ำหรือไปร้องไห้กับแมวอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกระบายให้มันถูกที่ถูกทางนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากการระบายด้วยการแบบร้องไห้หรือว่า อยู่กับความเศร้านั้นน่ะ การระบายกับคนรู้ใจหรือว่ากับคนที่เขารักเราแล้วเรารักเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะเวลาที่เราได้พูดหรือว่าได้ release ออกในเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจอะค่ะมันก็ทำให้ ความเครียดหรือความกังวลนั้นอะมันถูกเรียบเรียงด้วยนะแล้วก็ถูกปลดปล่อยออกมาแล้วตัวคนที่รู้สึกลบเองอะมันก็จะสบายใจขึ้นเราอะอย่าไปกังวลว่าเฮ้ยมันจะเป็นการพ่นลบหรือมันจะเป็นการพูดในสิ่งไม่ดีหรือเปล่าถ้าเราพูดออกมาแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราอยากระบายแล้วเราอยากหาใครฟังบางคนอะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไประบายแล้วมันจะเป็นการแบบไปพ่นลบใส่เพื่อนบางคนอาจจะใช้วิธีเขียนนะคะเขียนเป็น อาจจะพิมพ์หรืออาจจะเขียนออกมาเป็นกระดาษอย่างเงี้ยมันมีเคล็ดลับทางจิตวิทยาหนึ่งก็คือสมมติว่าคุณเครียดมากแล้วไม่ได้อยากระบายให้ใครฟังนะเขาบอกว่าให้เขียนเขียนเขียนไปเลยแล้วเขียนแบบกี่หน้า A4 กี่หน้าอะไรก็เขียนไปพอเขียนเสร็จปุ๊บค่ะให้คุณขยำขยำขยำเสร็จแล้วปาทิ้งถ้าไม่พอใจให้คุณเผามันไปเลยนะคะแต่ว่าเผาก็ให้มันอยู่ในเป็นที่ในทางนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลาม <laughs> คือแบบขยำแล้วก็เผาแล้วปาทิ้งไปเลยมันก็จะเหมือนว่าไอ้ความรู้สึกนั้นอะมันถูกบีบอัดแล้วมันก็สลายไปแล้วแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะน้ำอะแนะนำให้ทุกคนอะได้ระบายออกจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังมี negative energy อยู่และถ้าเรารับมือไม่ได้ต้องหาทางระบายออกที่ถูกต้องนะคะและทีนี้ น้ำมีเซตคำพูดมาว่าแล้วเวลาที่มีคนมาปรึกษาเราหรือว่าเวลาที่เราอาจจะต้องพูดกับตัวเองอะแล้วถ้าเราไม่อยากจะเป็นแบบ toxic positive อะเราจะใช้คำพูดแบบไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนคำพูดกันถ้าเกิดว่าบางครั้งอะเรามีคำพูดที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคำว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะเข้าใจนะว่าแบบมันก็ผ่านไปแหละแต่มันจะดูไม่ได้เห็นอกเห็นใจเขาเท่าไหร่ไอ้คำเนี้ยค่ะเฮ้ยนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้ลองเปลี่ยนเป็นคำว่า เรารู้นะว่าจริงๆเรื่องนี้มันยากแล้วเธอก็ไม่ได้เคยเจอเรื่องที่มันหนักแบบเนี้ยมันคงหนักมากเลยนะสำหรับเธอแต่ว่าเราอะเชื่อมั่นในตัวเธอมากๆเลยว่าเธอจะแข็งแรงพอในการที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ไป เนี่ยค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเราเห็นใจเขามากขึ้น แล้วก็เวลาที่มีใครมาปรึกษาเราหรือว่าเราคุยกับตัวเองเราเป็นคำว่าเฮ้ยอย่าคิดลบดิเนี่ยเรื่องเนี้ยแบบอย่าไปคิดลบอย่าไปคิดลบแน่นะเราพยายามแบบเอาใบบัวมาปิดแล้วเอาใบบัวมาปิดนะคะให้ลองเปลี่ยนคำพูดใหม่ค่ะเป็นคำว่า เรารู้สึกแย่บ้างก็ได้ ให้เรารู้สึกแบบ งมงมซมซมไปบ้างก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะให้รู้ตัวว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเครียดตัวเองกำลังเศร้าตัวเองกำลังนอยแล้วก็แบบ ไม่ไหวแล้วอะขอเศร้าแป๊บนึงได้ปะขอแบบไปนอนตายให้ ให้แบบอารมณ์มันดีขึ้นได้ปะขอแบบอยู่นิ่งๆได้ปะอย่างเงี้ยก็ได้นะคะบอกกับตัวเองว่ารู้สึกแย่บ้างอ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะแล้วอยู่กับตัวเองแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าบางคนค่ะบอกว่าเฮ้ยเธอพยายามมองหาด้านที่มันบวกสิพยายามมองหาด้านที่มันบวกลองเปลี่ยนคำใหม่ค่ะเปลี่ยนคำว่าเฮ้ยเราเข้าใจว่าสถานการณ์เนี้ยมองบวกอ่ะโคตรยากเลยมันแทบจะไม่มีอะไรดีเลยอ่ะแต่เธอลองคิดดูนะว่าถ้าเธอสามารถที่จะปรับมุมมองได้อ่ะ มันน่าจะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ เราเรียนรู้จากมันได้เนอะ เราอาจจะไม่ต้องใช้คำว่ามองบวกก็ได้นะคะอาจจะใช้คำว่าปรับมุมมองหรือเฮ้ยว่ามันอาจจะทำให้เราได้รู้หรือว่าได้คิดอะไรใหม่ๆบางอย่างก็ได้เช่นกันเราไม่จำเป็นต้องแปลคำว่าลบให้มันเป็นคำว่าบวกอะแต่มันอาจจะแปลงเป็นการเรียนรู้บางอย่างก็ได้บางคนนะคะก็จะชอบพูดว่า เราจะไม่ยอมแพ้ความพ่ายแพ้ไม่ได้เป็นตัวเลือกหนึ่งของเราเน่เป็นไงนะคะเราแบบต้องบิวความสำเร็จใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้คำนี้กันแล้วนะแต่เขาอะมักจะใช้คำว่าเฮ้ยความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้อะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จคนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความพ่ายแพ้นั่นแหละถ้าเกิดว่าเราแบบไม่สำเร็จบ้างอ่ะเราก็จะได้รู้ไงว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนแล้วมีบางครั้งนะคะที่หนามาไปคุยกับพวกนักธุรกิจนะเขาบอกว่าระหว่างคนที่ทำมา3อย่างสำเร็จ3อย่างนะกับคนที่ทำมา10อย่างและสำเร็จ3อย่างอ่ะเขาสำเร็จเท่ากันนะคะแต่ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนที่เป็นผู้นำหรือว่าใครสักคนที่มาแชร์มุมมองอ่ะเขาจะเลือกคนที่ทำ10อย่างแต่สำเร็จ3อย่างเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยได้เข้าใจเรื่องราวของความล้มเหลวและได้เอามันมาปรับเป็นความสำเร็จนะคะนำว่ามุมมองเนี่ยก็น่าสนใจดีทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมุมมองกับความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้ในอีกแบบนึงแล้วก็เคยมีคนบอกนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะความพ่ายแพ้หรือการยอมแพ้มันไม่ได้แปลว่าเราอ่ะจะไม่สำเร็จนะแต่มันคือการที่เรายอมรับว่าตอนเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วเราไปลองดูว่าเราสามารถทำสิ่งอื่นได้ดีกว่าไหมดีกว่าไปจมปลักอยู่กับสิ่งบางสิ่งนานเกินไปด้วยซ้ำค่ะ นับว่ามุมมองนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ย มีความสุขสิพยายามทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้นะคะว่าเราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นคำว่า เราเข้าใจนะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แฮปปี้มากหรอกแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ข้างเธอนะเฮ้ยไม่เป็นไรเราอยู่ข้างเธอเราอยู่ข้างเธอการที่เราอ่ะบอกว่าเราอ่ะอยู่ข้างๆเขาหรือการให้กำลังใจโดยการที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อ่ะเป็นผู้ฟังหรือว่าการให้กำลังใจและการอยู่ข้างๆอะค่ะนำว่ามันดีกว่าการที่จะไปบอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกแกไม่เป็นไรหรอกแกเฮ้ยมันโอเคมันโอเคมันดีกว่าเยอะมากๆเลยนะเนี่ยค่ะลองเอาไปปรับดูนะคะว่าเฮ้ยเราอ่ะจะสามารถอยู่กับความที่เราไม่ค่อยแฮปปี้หรือว่าอยู่กับสิ่งที่เราไม่ค่อยพอใจอ่ะได้ยังไงโดยที่เราอ่ะเป็น positive thinking แล้วก็ไม่เป็น toxic positive วันนี้น้ำชอบมากเลยนะที่น้ำได้มาคุยเรื่องนี้ค่ะน้ำเป็นคนนึงค่ะที่น้ำก็ยังยืนยันนะว่าการคิดบวกหรือว่าการมองบวกอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันทำให้แบบหัวใจพองโตหัวใจแฮปปี้แล้วเราก็กลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายแล้วมีความสุขง่ายอะค่ะในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักวิธีการจัดการเรื่องลบๆว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันควรจะถูกจัดการยังไงถ้าเกิดว่าเราแค่หลับแล้วหายนั่นก็โอเค แต่ถ้ามันต้องการการคุยเคลียร์นั่นคุณก็ต้องคุย หรือถ้าเกิดว่าเรื่องบางเรื่องมันต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาแผลใจต่างๆ ก็ให้เวลามันบ้าง ไม่เป็นไรเลยค่ะ กับการที่เราจะมีวันที่ดี แล้วก็มีวันที่ไม่ดี เพราะนั่นน่ะมันก็รวมกันเรียกว่าชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ส่วนวันไหนที่มันไม่มีความสุขก็หาอกใครสักคนแล้วก็ซบร้องไห้ไปบ้างก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็ฝากกันเอาไว้นะคะ ใครมีวิธีคลายเครียดหรือว่ามีวิธีไหนที่ทำให้คุณกลับมายิ้มได้เนี่ย ก็มาแชร์กันไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ Everyday Charisma ลาไปก่อน บ๊ายบาย